นายประสิทธิ์จันทร์ประสิทธิ์รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมบรรยายในหัวข้อ PEA Solar the Best Solution for Property ในงาน INNOVATOR X Academy ภายใต้หัวข้อเรื่อง Net Zero and Experience Design for Property Sector สองพันยี่สิบสี่ ให้กลุ่มนักพัฒนาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ วิศวกร สถาปนิก หรือผู้ที่สนใจด้านนวัตกรรม ได้รับความรู้เกี่ยวกับการออกแบบ การเลือกใช้วัสดุ และเทคโนโลยีของอาคาร รวมไปถึงการปรับตัวด้าน Net Zero ในอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงรับรู้นโยบายการสนับสนุนจากทางภาครัฐ และองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก ในการปรับตัวสู่ Net Zero ของภาคอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมด เพื่อให้กับนักลงทุน ผู้ที่สนใจ เตรียมตัววางแผนการลงทุน ที่จะเป็นโอกาสสำคัญของภาคอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้ ในโอกาสนี้ PEA ยังได้นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับภาคอสังหาริมทรัพย์ อาทิระบบโซลาร์เซลล์ ระบบจัดการพลังงาน และ อี วี Charger ที่ให้บริการอย่างครบวงจร